สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็พบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ที่เท่าใดมื้อนี้12บ่
วันที่11 12บ่
11เนาะ 11 12 <laughs> บ่จื่อมื้อจื่อเว็นเนาะพี่น้องพอดีมื้อนี้เป็นมื้อปลงศพเนาะหรือว่างานส่งสการยาพ่ออายุ107ปีเนาะหรือว่าพ่อเฒ่าเซาตันเนาะหมู่ทิพย์เนาะซึ่งในคลิปนี้เราก็เลยจะซื้อน้ำเนาะหรือว่าเป็นพวกน้ำส้มน้ำหยังไปถวายเนาะเพื่อแขกคนที่ว่ามาร่วมงานเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งงบประมาณเราก็คือ500,000เนาะพี่น้องเป็นเงินทิป200,000แล้วก็เป็นเงินแฟนคลับหรือว่าพี่น้องทางอเมริกาอีก300,000เนาะพอดีเพิ่นแบบว่าส่งมา200ดอลลาร์ให้ทำบุญเนาะซึ่งได้เฮ็ดพาข้าวไป500,000เนาะแล้วก็จะมาซื้อเครื่องตัวนี้นำเนาะพี่น้องอันน่ะเราอยากซื้อน้ำ500,000เนาะอยากได้ดีโดกับน้ำปนกันน่ะเอื้อยเอาไปงานปลงศพอะนะ
เออได้
จัดให้เราแหน่
นางดิโดน้ำหาแพ็กแล้วก็ดิโดเด้ ดิโดเท่าไหร่
งบ500,000ได้หยังแหน่
งบหาแสนเอาดิโดซองแก๊สนะน้ำหาแพ็ก
น้ำหาแพ็กว่ะแพ็กหน่อยเด้
น้ำเอา10แพ็ก โอเค 10แพ็กกับ80
น้ำเดือดได้ค่ะเอานี่นะ
แพ็กหน่อยหิวเอาอันหนึ่งก็
อุ๊ย
แล้วก็11แพ็ค เศร้าแจ้งพอ
กับยัง
เบิ่ง
ไปเบิ่งซ้ำแก๊สบ่ถือ
เท่าไรเกาะแก๊สเท่าไร
แก๊ส
63 63คูณ4เป็น252,000ลบ 500,000เหลืออยู่248,000
250,000 248น่ะก็เลือก
หาร8
ใน31,000
โอ้ยได้31แพ็ค
ใน 31,000
บ่แม่นซะ เออไปคนมาอีกให้มันพอเฮ้ย
อันนี้สีแก๊สบ่
เอออันนี้สีแก๊ส
ไปเด็กๆ
อันนี้เอาสีเดียวกันบ่คือบ่เอาซับสีให้แหน่ดิโดครบแล้วเนาะพี่น้องงบประมาณ500,000ได้น้ำอยู่31แพ็คแพ็ค8,000เนาะแล้วก็ได้ดิโดอยู่4แก๊สแก๊สละ63,000 รวมเป็น500,000ถ้วนพอดี1
หาแล้วบ่ลูก
2 3 4 5อ่ะ
500,000ถั่วมื้อ
แม่น
เออขอบใจขอบใจ
10 ทง
ทำรวยคำนาคุณลั่ง
เอาไปถวายวัด
เอออันนั้นสอง
อันนั้นเด้งานศพเนี่ยพอบ่ได้ไปบ่
ไป
ไปบ่
เออ
อ๋อโดยไปกันนะ เออลงมาเลย เย็ดยา <laughs> ป้ายหันหักหัน โอเคลงมา อันนั้นเขาได้ซื้อน้ำก่อน
ยังไป
มาเพิ่มเนาะพี่น้อง 3 ศอก
ซักหูเดี๋ยวผมเอาไปซักหู
40,000แล้วก็นี่อันนี้
บักโดย
นะซองแผงนี่แม่นอันน่ะทางโรงงานน้ำก่อนเพิ่น
อีกหลายบิเท่าไรกะ ยังไม่มาแล้วกัน
ถวายมานำเนาะอันนี้ก็แม่นเพิ่นถวายมาแม่นบ่ตัวจอกนี่จอกกับ น้ำ
แล้วก็น้ำก้อนชอบนึง
น้ำส้ม น้ำส้มกับน้ำเขียวนี่เนาะพี่น้องเพิ่นถวายมา
เทวดาโมทนานำสะก่อนปู่เอ้ยให้เฝ้าฝนตกได้แล้วตัวบดีก่อนจะตกลงน้ำ ให้
ตอนเฮาอันเอาอันนั้นเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะ
อืม
มื้อนี้หั้นเอาอันน้ำดื่ม31แพ็คเนาะมาถวายแล้วก็ดีโดหั้น4แก๊สเนาะแล้วก็มีอันน่ะน้ำก้อนหั้น 3 เป้า
10 โล 30โล
ของเฮาเนาะ ของอันน่ะอันนี้แม่นของทีมงาน Thip Channel กับอันน่ะ แล้วก็มีอันดีโดเอ้ยบ่แม่นอิหยังเหรอน้ำเขียวน้ำส้มอย่างละแพ็คกับจอกเนาะทางโรงงานน้ำก้อนสนับสนุนมานำ <laughs> ถวายมานำเนาะ
ขอบใจเด้อสบายดีขอบใจเด้อทุกคนที่มาช่วยเหลือเนาะทั้งรวมทั้งน้ำแล้วก็ทีมงาน Thip Channel เนาะที่มาช่วยในงานของ ย่าผอเพื่อนเนาะก็ขอบใจหลายๆขอให้ทุกคน บุญค้ำบุญชูเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อขอบใจหลายๆ
สาธุ อันนี้ก็คืออันงาน ส่งสการ
ย่าผอ
ยาพ่อเพื่อนเนาะหรือว่าอันน่ะพ่อเฒ่า
พ่อของแม่
สตันเนาะพ่อของแม่เพิ่นเนาะก็มื้อนี้ก็ได้มาเอาน้ำมาถวายแล้วก็ ยายน้ำช่วยเพิ่นเนาะแต่ว่าเราบ่ค่อยได้ถ่ายหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่
จำกัด
เพิ่นจำกัดเนาะเราก็เลยถ่ายเฉพาะที่ถ่ายได้เนาะพี่น้องก็ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับผู้ support ช่อง Thip Channel มาโดยตลอดเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
บายดี
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอาที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เสียจนหม่นหมองในใจ แต่ก็ยังใคร ที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดน